สวัสดีครับ ที่ท่านเห็นก็คือเป็นตัวอุปกรณ์นะครับ เป็นตัวแท่นเสริมกับสว่านนะครับ ดัดแปลงจากสว่านสามหุนซิวนะสว่านธรรมดาได้นะฮะแล้วก็เอาตัวชุดนี้ครับไปต่อติดกับสว่าน ด้านนี้ก็จะเป็นตัวดอกแฉกนะครับ อีกด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นตัวแกนกลมๆตัวดันท้ายนะครับ การใช้งานข้อดีก็คือตัวเบ้านะครับ ตัวเบ้าลูกปืนเนี่ยก็จะเป็นตัวลูกปืนเลยนะครับ จะไม่สั่นไม่คลอนนะครับ ติดกับสว่านก็มาตรฐานทั่วๆไป ส่วนกลึงงานไม้นะครับ ความยาวถ้าเป็นไม้ไม่เกิน 2 นิ้วนะครับ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณสักเมตรเมตรครึ่งก็ยังได้นะครับ ส่วนความโตของชิ้นงานไม้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่เรายกสูงเอาไม้ดันสูงให้เขาสูงมาหน่อยจะได้ไม่ติดพื้นนะครับ ที่ผมเคยกลึงก็น่าจะประมาณ6นิ้ว6นิ้วครึ่ง นะฮะไม้ใหญ่แล้วก็อาจจะสั้นลงมาหน่อยนะครับ เป็นงานง่ายๆนะเป็นงานของคนไทยนะ เป็นตัวที่ผมผลิตขึ้นมาเองนะครับ ก็ตกแต่งเสร็จวันนี้ทำได้10นะครับ10ชุด ก็ยัง ที่เห็นก็จะต้องเอาไปส่งกับลูกค้านะครับ ก็เลย เอามารีวิวให้ดูนิดๆนะครับ ก่อนจะส่งนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ สนใจก็ทักมาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเฟซ YouTube นะครับ จะเป็นตัวชุดนี้นะฮะ ล็อกกระสว่าน เป็นงาน ง่ายๆ เรียบง่ายดี ไม่ต้องมีตัวแท่นไม่ต้องมีมอเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ไปฝึกหัด ฝึกเด็กๆอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเอาไปช่วยในงานที่เรามีนะครับที่บ้าน แบบว่าอยากจะทำนู่นทำนี่ทำหัวกรงนกลูกกรงบันไดนะฮะด้ามมีด ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ โอเคนะฮะเท่านี้แล้วกัน ส่วนเรื่องราคาก็คือคู่นี้หัวท้ายเนี่ยนะครับตัวสองอย่างเนี่ยอยู่ที่ 900 บาท ตัวหัวท้ายนะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์เสริมแต่ละอย่างก็จริงๆก็จะมีมากกว่านี้นะก็ไม่ว่าจะเป็นตัวแท่น ตัวรางเลื่อนอะไรต่างๆนะครับ มีไม้ยกสูงมีไม้วางสิ่วเขาก็จะมีเป็นชุดๆเหมือนกัน โอเคนะครับ เท่านี้แล้วกันนะฮะตัวหัวท้ายครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ